โอเค 5 4 3 2 ถามถึงข่าวบอกว่าตอนนี้แต่พอเราประกาศว่า เป็นนักแสดงอิสระแล้วตอนนี้ฮอตมาก
ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนค่ะ ขอบคุณผู้จัดหลายๆค่ายนะคะ แล้วก็จากทางหลายๆช่องติดต่อเข้ามาหลากหลายค่ะ ก็ดีใจเพราะว่า ไม่เคยคิดแล้วว่าแบบว่าจะมีคนติดต่อมาเยอะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีหลายบทบาทมาให้เลือก แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจันยังไม่ได้ตกลงว่าจะเล่นกับช่องไหน เพราะว่า เพิ่งประกาศไปเนอะ แล้วก็บทก็เพิ่งมาก็คงจะต้องไล่ดูไปทีละเรื่องค่ะ ใช่ จริงๆแล้วอยากร่วมงานกับทุกค่าย เพียงแต่ว่าเราก็อยากให้ละคร เรื่องที่ออกมาจากช่อง7เรื่องแรกของเราเนี่ย มันแตกต่างจากที่เคยเล่นมาหน่อย
เห็นบอกว่ามีผู้ใหญ่ช่อง3ติดต่อมาด้วย
ใช่ มีค่ะ เป็นทางค่ายละครติดต่อมาค่ะ ใช่ เป็นผู้ใหญ่ของทางค่ายละคร ไม่ได้เป็นของช่องค่ะ ใช่ ก็ติดต่อมาก็ดีใจค่ะ
จะมีโอกาสไปร่วมงานกับฝั่งนู้นไหม
ก็มีโอกาสนะ เพราะจันก็ไม่ได้ปิดตัวเองอยู่แล้ว เพราะจันก็บอกไว้อยู่แล้วว่าจันก็ยังคง ยึดอาชีพนักแสดงเป็นอาชีพหลัก เพราะว่าการทำธุรกิจเราก็ต้องใช้ชื่อเสียงของเราในการต่อยอด เราจะได้ไม่ต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ <laughs> จะเรียกได้ว่าประหยัดนั่นเอง ก็คือถ้าบทดีเวลาลงตัวคิวได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเค
จริงเราวางแผนยังไงบ้างกับการที่ไปเติบโตกับอีกช่องหนึ่ง
จริงๆจันบอกเลยว่าพอออกจากช่อง7แล้วเนี่ย จันก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเซ็นสัญญาช่องไหนอีก อยากจะเป็นนักแสดงอิสระ อยากจะทำอะไรที่เราอยากทำด้วยที่อายุเราก็ ถึงระดับหนึ่งแล้ว เราก็อยากจะเป็นเจ้านายตัวเอง งานนี้เราอยากจะทำ งานนั้นเราไม่อยากจะทำ คืออยากที่จะแบบ เป็นเจ้านายตัวเองอยากเลือกงานบ้าง แล้วก็อยากจะทำงานอื่นที่นอกเหนือจากงานละครบ้าง อยากจะเป็นพิธีกร อยากไปออกรายการอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากทำหลายๆอย่าง แล้วก็ธุรกิจที่ออกมาทำอย่างที่บอกว่ามันต้องอย่างมาขายของก็ต้องไปช่องอื่นๆ จันไม่อยากให้มีข้อยกเว้นว่า เอ้าทำไมพี่จันเขาไปได้ แล้วทำไมไปไม่ได้ ไม่อยากให้เกิดเป็นบรรทัดฐานอะไรอย่างเงี้ย
จริงเรากลัวไหมว่าถ้าเกิดไปช่องอื่นอาจจะไม่ดังเปรี้ยงเหมือนที่อยู่ตอนวิกหมอชิตเลย
จะไม่ได้กังวลว่าจะต้องดัง เพราะเราวางสถานะตัวเองว่าคือเป็นนักแสดง การที่เราเล่นละครแล้วก็มีคนอิน แล้วก็จำบทบาทเราได้อะไรเงี้ย ก็คือเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จ สำหรับจันจันก็ถือว่าจันก็ประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งที่นักแสดงผู้หญิงคนหนึ่งจะเดินมาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ย ไปไหนก็มีคนรู้จักจำหน้าได้ยังไม่เรียกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าแฮปปี้แล้ว ใช่ ก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ
ถึงแม้ว่าเล่นช่องอื่นก็คนจะชินหน้าว่ายังเป็นช่องเจ็ดโลโก้อยู่
ก็อาจจะชินนะ เพราะว่าจันก็อยู่มา9ปีใช่ป่ะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็เหมือนก็คิดว่ามันก็เหมือนคนที่แบบเปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ถ้าเกิดจะเลือกประเดิมเรื่องแรกน่าจะเป็น ช่องไหนช่อง3เลยไหมหรือยังไง
ไม่จำเป็นค่ะว่าจะต้องเป็นช่อง3ช่องแรกเพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องดูบทด้วยว่าบทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าบทบาทไหนที่อยากจะเล่นประเดิมเรื่องแรกหลังจากอิสระ
อยากเล่นบทที่ยังไม่เคยเล่นอาจจะเป็น บท ที่เล่นเป็น2ตัวฝาแฝดบทผีก็ยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ได้หมายความว่านอกเหนือจากนี้จะไม่รับนะคะก็คือ ต้องบอกว่ามันมีติดต่อเข้ามาเยอะมากแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อ่านละเอียดอ่ะก็จะเป็นแค่ทรีทเมนต์อ่ะเราก็อยากแบบอ่านให้ละเอียด ศึกษาให้ละเอียดก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยมีติดต่อมาเยอะ
บทแรงๆ love scene ดุเดือด
love scene ดู <laughs> ถ้าดูแล้วมันมีที่มาที่ไปก็โอเคค่ะเพราะจันมี limit ในการเล่นของจันอยู่แล้วว่าแบบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
จะหวนกลับมารับละครได้เมื่อไหร่ พร้อมที่จะกลับมา comeback
พร้อมนะพร้อมรับละครค่ะ แต่ว่าละครเรื่องนึงมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ process ใช่ไหมด้วยความที่ข่าวเราเพิ่งออกแล้วคือไม่ได้เคยคุยกับช่องไหนเอาไว้ก่อนเลยคนอื่นก็จะรู้พร้อมกันหมดว่าคือหมดก็คือ พร้อมตอนที่ช่องประกาศนั่นแหละค่ะก็เลย มันอยู่ในขั้นตอนของการแบบส่งบทมาให้แล้วก็กว่าจะตัดสินใจเลือกกว่าจะดำเนินการจันว่าถ้าจะเร็วที่สุดก็ ต้นปีหน้ามั้งถูกป่ะคะละครเรื่องนึงกว่าจะคุยกว่าจะวางตัวกว่าจะอะไรเงี้ย
คือเราอยากให้สัญญากับช่อง7แบบหมดไปอย่างตามที่
ก็เป็นไปทำนองคองธรรมจันก็รอจนปีเนี้ยจันหมดสัญญาแต่จันเข้าไปขอเพราะว่าจันมีงาน safety ที่จะต้องมาโปรโมทหลายช่องทางแล้วก็จันเห็นแล้วว่าภายใน6เดือนหลังอ่ะมันไม่สามารถช่อง7ไม่สามารถทำละครทันอยู่แล้วเรื่องนึงอะไรเงี้ยก็คุยผู้ใหญ่ทางช่องก็น่ารักก็ออกจดหมายให้ก่อนจริงแล้วการออกจดหมายหลายๆคนก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆช่องออกจดหมายงี้วะจันไปทำอะไรผิดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จันไปขอให้ช่องออกเพราะการที่ช่องออกจดหมายก็คือเหมือนเป็นการประกาศว่าเราเป็นนักแสดงอิสระคือเวลาเราไปออกรายการช่องไหนคนเขาก็จะแบบสะดวกใจแล้วก็กล้าพูดได้เต็มปากมากขึ้นไม่งั้นเราไปแล้วก็ อย่างที่มาวูดดี้มาอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจช่องเหมือนกันนะ ใช่อย่างตอนนี้ก็สบายใจเต็มที่
แสดงว่าต้นปีหน้าอาจจะได้เห็นผลงานละครของจันประเดิมกับช่องใหม่ๆ
ใช่ค่ะใช่เพราะจันบอกเลยตั้งแต่วันที่จบที่พูดที่ช่อง7ว่าจันก็ยังคงเล่นละครอยู่เพราะมันเป็นอาชีพที่เรารักแล้วก็คงเล่นละครเป็นหลัก ใช่เพียงแต่ว่าอยากจะทำให้ที่มันแบบหลากหลายแปลกใหม่มากขึ้นด้วย
มีเข้าไปคุยกับผู้จัดทางช่อง3หรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่ได้เข้าไปคุยที่ไหนเป็นพิเศษค่ะมีแต่แบบว่ายกหูคุยผ่านทางผู้จัดการคุณอาจันอะไรเงี้ยใช่ต้องยอมรับว่าพอคนเรา อายุถึงจุดหนึ่งเนาะ30เราก็อยากที่จะทำแบบว่า ทำอะไรที่เราอยากทำอ่ะอยาก เหมือนเราโตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครั้งนี้ต้องหาบทที่ปังและแรงกว่าเดิมไหมถ้ากลับมาแล้วแบบว่าเปี้ยง
เนี่ยยังคิดอยู่เลยค่ะว่าละครเรื่องต่อไปจะเป็นแนวไหนเพราะว่า แรงมาติดกัน2เรื่องแล้วก็อยากจะแบบพักบ้าง หรือไม่ก็เปลี่ยนแนวบ้างอะไรเงี้ยอยากจะลองเล่นแบบผีๆหรือว่าอะไรเงี้ยอยากลองเปลี่ยนดูบ้างเพราะเรายังไม่เคยเล่นไงใช่
อืม
แต่ก็คิดว่าคนดูก็ยังคงชอบแรงๆก็คงจะต้องเป็นอะไรที่แบบแรงอยู่
อืม
แต่ว่าจะแรงแนวไหนแค่นั้นเอง
มาถึง love scene จริงๆแล้ว limit ของเราได้แค่ไหนอะไรยังไง
ก็จูบปากธรรมดาค่ะ
อืม ปัจจุบันนี้ค่อนข้างแบบหลายคนเล่นจริงแล้วแรงบทบาทค่อนข้างแรงขึ้นเรื่อย
ไม่ไหวอ่ะ แต่คิดว่ามันก็มีเทคนิคมุมกล้องอะไรช่วยได้มันแบบไม่ต้องถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแรงก็จะต้องดูว่าถ้าสมมติว่าเป็นฉากที่เขาจะมาข่มขืนเราหรือว่า ใช้เสน่ห์ยาแฝดอะไรที่มันจะต้องอันนั้นนะเข้าใจได้ อะไรเงี้ย ก็ต้องดูบริบทดูตอนนั้นด้วยใช่
ๆงานเซ็กซี่แล้วเขายังมีที่ติดต่อมาอีกไหม
งานเซ็กซี่ยังไม่มีเลยค่ะ <laughs> ยังไม่มีช่วงนี้ก็คิดว่าปีนี้พักก่อนดีกว่ายังไม่สมควรเพราะว่าอยากจะให้ งานของพระองค์ท่าน เสร็จสำเร็จเรียบร้อยไปก่อนเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็ยังไว้ทุกข์อยู่
อ่ะเห็นบ่นว่าไปญี่ปุ่นมาน้ำหนักขึ้นไปเยอะ
นิดเดียวค่ะนิดเดียวโล2โลอะไรอย่างเงี้ย
แต่รู้สึกว่าดูบ่นว่าอ้วนดูอ้วนเหรอ
ก็มีคนแซวว่าดูเหมือนจะอึมขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ปกติ
อืม
ใช่เพราะว่าไปญี่ปุ่นขนมก็เยอะอะไรก็เยอะใช่ไหมแล้วก็ไปทาง ไปกับอาหารแมวนิโกะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เขาพาผู้โชคดีไปก็แบบว่าทานเต็มที่สนุกสนานด้วยความที่ปีนึงเต็มๆแล้วอะที่ไม่ได้ไปเที่ยวเมืองนอกเลย เพราะว่าทำงานปีที่ผ่านมาถ่ายละครหนักมากค่ะก็ใช้ชีวิตเต็มที่ ใช่
เป็นไงบ้างหลายคนแซวว่าดูหน้าอกใจตุ้มขึ้นเลย
จริงเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ1 2 3เห็นไหมคะ <laughs> ก็มันก็มีหลายเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีไปองไปอัพอะไรที่
โอ๊ย จะให้ถอดไหมล่ะ <laughs> ก็คือจะรู้สึกว่าอย่างเงี้ยสบายกว่าอยากจะ คุณผู้ชมคะการที่เราเล็กเนี่ยเราจะทำให้มันใหญ่ได้แต่การที่มันใหญ่เนี่ยทำให้เล็กยากนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เล็กดีกว่าค่ะอยากใหญ่เราก็ค่อยใส่เข้าไป
อืมเรียกว่ามีเทคนิค
มีเทคนิคเดี๋ยวนี้เทคนิคเยอะมากค่ะคุณผู้ชมเราไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนพันสกอตเทปเดี๋ยวนี้ ยกทรงเขาก็จะออกแบบมาแบบอกชิดเหมือนพี่ชมในกี่วิอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเราแบบว่าถึงเล็กแล้วก็คิดในแง่บวกซะ
ไม่รู้จันก็ชอบอะเราก็ชินอย่างนี้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาอะไรบางคนคือเราดิฉันพอมีบ้างนะคะไม่ใช่ไม่มีเลย
อืมจริงมีคนแซวเยอะไหมว่าอยากไปทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีคนแซวตอนเล่นพิงค์คนก็แซวว่าไปทำ ใช่แต่ก็คือคุณผู้ชมไม่รู้หรอกค่ะว่าภายใต้เสื้อนั้น <laughs> เราใส่ไปกี่ชั้น แต่เราเพื่อเราก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาก็อยากให้แบบว่ามีสวดทรงผู้หญิงผู้ชายจะได้แบบ อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ต้องตาต้องใจก็เข้าใจได้เป็นบทบาท
อืม
<laughs> เออ
แสดงว่าอึมได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม
ใช่ ก็พึ่งเทคนิคดีๆที่สมัยนี้โหมีเยอะแยะไปหมดค่ะ
เรียกว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เทคนิคดีๆมาถามได้
มาถามได้ในโฆษณาทีวีก็มีค่ะ โดยทั่วไปไม่เจ็บตัวด้วย ใช่
คิดจะทำไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ ถ้าทำก็น่าจะทำตั้งแต่ตอนอายุ 18 19 <laughs> ถ้าทำก็ไม่ทำตอนนี้ไม่ทำแล้วค่ะ
อ่ะถามธุรกิจบ้างค่ะ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ธุรกิจของจันใช่ไหมคะ ก็กำลังทำลูกบอลดับเพลิงอยู่นะคะ ก็คือ การทำงานก็คือเป็นลูกบอลนี่แหละ ถ้าเกิดไฟไหม้แล้วก็โยนเข้าไป มันก็จะทำงานอัตโนมัติเมื่อเจอไฟ มันก็จะแตกออกอะไรเงี้ยค่ะ สารข้างในก็เป็น มาดับไฟ ไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อม เพราะเป็นสารตั้งต้นของปุ๋ยนั่นเอง ที่สำคัญก็คือเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเรียนรู้วิธีใช้แค่โยนเข้าไป ติดตั้งในห้องเครื่องก็ได้ รถใครติดแก๊สนะคะ ติดตั้งในห้องเครื่องได้ ไว้ในบ้านก็ได้ ที่ที่คิดว่า ปกติเราจะได้ยินว่าไฟฟ้าลัดวงจรเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าสายไฟในบ้านเนี่ยปกติเขามีอายุการใช้งานแค่ 5 ปี หลังจากนั้นมันก็จะมีการเสื่อมสภาพเพราะอากาศร้อนหรืออะไร แล้วก็ตั้งเอาไว้ที่ที่เรามีปลั๊กสามตาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันมีประกายไฟบางที safety cut อาจจะไม่ทำงาน ลูกบอลก็ทำงานโดยอัตโนมัติ คือได้รับการทดสอบแล้วเป็นการผลิตโดยฝีมือคนไทย แต่จดสิทธิบัตรขายอยู่ที่เมืองนอกระดับโลกจันก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของดีๆบ้าง
ผลตอบรับดี
จะได้ไม่เกิดโศกนาฏกรรม
ผลตอบรับดีไหม
ผลตอบรับดีใครสนใจไปเจอกันได้นะคะพรุ่งนี้ที่ไบเทคบางนานะคะ ในงานก็จะบอกว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นยังไง จริงๆแล้วงานเริ่มแต่วันนี้ แต่พรุ่งนี้จันจะไป ใช่ ฝากด้วยนะคะ ลูกบอลดับเพลิงค่ะ